สวัสดีนะครับ วันนี้เรามาเรียนในเรื่องของวรรณคดีไทยนะครับ วรรณคดีหมายถึงศิลปะในการประพันธ์ที่ได้รับ ยกย่องว่าแต่งดี แต่การแต่งนั้นเนี่ย มันต้องมีเขาเรียกว่า ต้องมีเทคนิคที่มันเหนือกว่าคนอื่นนะครับ โดยปกติแล้วก็จะมีอยู่ 3 อย่างนะครับ ก็มีการเล่นเสียง การเล่นคำ แล้วก็การใช้ โวหารภาพพจน์นะครับ
ค่ะขออนุญาตเปลี่ยนแปลงกิจกรรมนะคะเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพ
ต่อไปนะครับการเล่นเสียง
ร่วมกันเวลาประมาณบ่ายสองนะคะเดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาตให้
ก็จะมีอยู่ 3 ประการนะครับ เล่นเสียงพยัญชนะ
ท่านวิทยากรนะคะได้พาคุณครูนะคะ
เล่นเสียงสระแล้วก็เล่นเสียงวรรณยุกต์
อัดคลิปเสียงด้วยโปรแกรม OBS Studio ก่อนนะคะในช่วงนี้แล้วก็จะตามด้วยการ
นะครับ ต่อไปการเล่นคำก็มี 3 ลักษณะนะครับ
สร้างช่อง YouTube ค่ะให้เสร็จเลยนะคะ
ก็มีเล่นคำพ้องเล่นคำซ้ำ
อย่าเพิ่งเปิดเครื่องนะคะ
เล่น
บางท่านเห็นเปิดเครื่องแล้วอ๋อค่ะ
คำเชิงถาม นะครับ เล่นคำเชิงถาม
ค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะท่านวิทยากรค่ะคุณครูสายบัวพิมพ์มหานะคะได้บรรยายในช่วงบ่ายค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
แต่จริงๆแล้วจะถามหรือเปล่าไม่รู้ นะครับ ต่อไปก็จะมาถึงการใช้โวหารภาพพจน์ โวหารมีทั้งหมด 4 อย่างนะครับ มีอุปมาอุปลักษณ์ บุคลาธิสถาน แล้วก็มีสัจพจน์ นะครับ จบแล้ว นะครับ สวัสดีนะครับนักเรียนทุกคนครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ